สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว แชทให้หมอดาวหน่อย นะ ครั้งแรกนะที่ stream บน YouTube นะคะ stream เร็วไปหรือเปล่า <laughs> stream เร็วไปหรือเปล่า หัววันไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมากดแชร์ให้หมอดาวด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์บอกกันบ้างก็ได้นะคะ มี4ท่าน เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า ดวงโชคลาภของแต่ละคนนะคะ จันทร์ นะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย นะคะ แต่ละคนเนี่ยดวงโชคลาภเป็นอย่างไร ดวงโชคลาภของคุณแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ เข้ามาแล้วแชร์ให้หมอดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวันแรกกันก่อนเลยเนาะ วันแรก นะคะ วันแรกเราจะมาดูของคนวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ วันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์กันก่อนว่าดวงของคนวันอาทิตย์เนี่ย คุณจะมีโชคมีลาภ เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงคนวันอาทิตย์ คุณจะมีโชคมีลาภ อย่างไร นะคะ ดวงคนวันอาทิตย์เนี่ย โชคลาภเป็นยังไงเราจะมาดูนะคะ คนวันอาทิตย์นะ อันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ เริ่มแรกวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ดวงคุณเป็นยังไง พิมพ์เข้ามาหน่อยนะคะ4ท่าน พิมพ์เข้ามาให้หมอดาวดูหน่อยว่าคุณเกิดวันอะไรกันบ้าง เรามาดูวันอาทิตย์กันก่อนนะ วันอาทิตย์8ดาบนะคะ8ดาบ7ดาบ8ถ้วย โอ้โห วันอาทิตย์เนี่ย ถามว่ามีโชคมีลาภไหมค่อนข้างที่จะยากเหนื่อยนะคะแต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็มีเลข8นะคะเลข8เป็นเลขเด่นสำหรับคุณนะคะเลข8เป็นเลขเด่นสำหรับคุณนะคะคนวันอาทิตย์ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคไหม ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะโชคลาภเหนื่อยนิดนึงนะถ้าจะหวังโชคลาภเนี่ย เลขที่เด่นสำหรับตัวคุณก็คือมี8มี1นะคะมี8มี1ระวังเป็น87นะคะ81หรือว่า87นะคะวันอาทิตย์ นะคะอันนี้วันอาทิตย์วันแรกนะคะมีใครวันอาทิตย์ไหมพิมพ์มา พูดคุยกับหมอดาวได้นะคะทั้ง8ท่านนะคะเป็นการ stream ครั้งแรกนะคะอันนี้คือดวงโชคลาภของชาววันอาทิตย์ นะคะคุณจะมีไพ่8เยอะมากเลยนะคะ8ดาบ8 8ดาบ8ถ้วย The Strength ก็8นะคะแล้วก็1นะคะ8 1นะระวังเป็น8 7นะ8 1หรือว่า8 7นะคะอันนี้คือไพ่ ดวงโชคลาภของ แต่ละวันนะคะวันเกิดแต่ละวันอันนี้วันอาทิตย์นะคะต่อมาเรามาดูคนวันจันทร์ นะคะคนวันจันทร์ นะดวงโชคลาภในวันที่1กุมภา 67เนี้ยเป็นยังไงนะคะ พิมพ์เข้ามาให้หมอดาวดูบ้างก็ได้นะคะว่าใครเกิดวันอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นการ stream ครั้งแรกปกติไม่เคย stream บน YouTube นะคะอันนี้เป็นการ stream ครั้งแรกของหมอดาวนะคะวันจันทร์คุณจะเป็นยังไง วันจันทร์โชคลาภของคนวันจันทร์นะคะโชคลาภคนวันจันทร์เป็นอย่างไรคะครูบาอาจารย์คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ โอ้โหไพ่ใบแรกก็สวยแล้วนะ The Empress 4ดาบ3เหรียญมีโชคนะเนี่ย5เหรียญ นะคะ7ไม้เท้า The Empress นะคะ The Empress วันจันทร์มีโชคมีลาภ นะคะวันจันทร์มีโชคมีลาภนะคะ The Empress 4ดาบ3เหรียญนะคะมี3นะคะมี3 7ไม้เท้า นะคะมี3เด่นมากนะ3มี4มี7นะ3 4 7นะคะ มี3มี4มี7ระวัง7เป็น8ได้ด้วยเห็นไหมเลขมันจะคล้ายๆกันจะตรงกันนะคะ มี3มี8 3 7ก็ได้ นะคะ ชาววันจันทร์นะชาววันจันทร์นะคะพิมพ์มาให้หมอดาวดูด้วยนะคะใครวันอะไร นะคะใครวันอะไร วันจันทร์ The Empress นะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณด้วยก็ได้นะคะนอกจากเลขที่ขึ้นบนหน้าไพ่แล้วจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะชาววันจันทร์นะคะ วันเดือนปีเกิดอายุคุณ นะคะ7887ตรงนะตรงสองวันแล้วนะคะจะมี7มี8นะมี7มี8มี3นะคะ อ่ะเราจะมาดูชาววันอังคาร พิมพ์มาบอกกันบ้างก็ได้นะคะ ทั้ง17ท่านเนี้ย อันนี้เป็นการ stream ไลฟ์สดครั้งแรกบน YouTube นะคะปกติไม่เคย นะคะปกติไม่เคยนะเดี๋ยวเรามาดูซิ ชาววันอังคารค่ะชาววันอังคารเป็นยังไงคะ ชาววันอังคารงวดวันที่1กุมภานะ67ชาววันอังคารเป็นยังไงคะโชคลาภ ชาววันอังคารเป็นอย่างไรอันนี้ไม่มีสปอยอะไรทั้งสิ้นนะคะ จับกันให้เห็นสดๆนะ ทุกคลิปอะ ทุกคลิปไม่มีสปอยนะ โอ้ Judgment อังคาร คุณได้ Judgment นะ เลขบัตรประชาชน3ตัวหน้า8ดาบเห็นไหม8ออกอีกแล้ว8ไม้เท้า6โอ้ มีโชคมีลาภนะคนวันอังคาร นะคะคนวันอังคาร นะ เลขบัตรประชาชน3ตัวหน้าของคุณนะคะแล้วก็เลข8มาอีกแล้วทุกคน8ออกบ่อยมากนะคะ อย่าลืมนะมี8มี7นะคะ8 7 8 6นะคะ มีโชคมีลาภนะชาววันอังคารนะคะคุณจะต้องสลับ อะไรด้วยนะชาววันอังคารนะคะ8 8เป็น3ได้เช่นกันนะคะมีโชคมีลาภจากเลขบัตรประชาชน3ตัวหน้า วันอังคารนะเดี๋ยวมาดูวันพุธสิ วันพุธดวงโชคลาภคุณเป็นยังไง ดวงโชคลาภของชาววันพุธเป็นอย่างไรคะชาววันพุธ ดวงโชคลาภชาววันพุธในวันที่1กุมภานี้ ชาววันพุธ1กุมภา1กุมภามาดูซิชาววันพุธเป็นไงจะดูซิว่า8จะออกอีกไหม 8มาอีกไหมคะ8วันพุธ ชาววันพุธเป็นยังไงคะชาววันพุธ10ไม้เท้า Judgment มาอีกแล้วเลขบัตรประชาชน3ตัวหน้านะคะ เด็กถือเหรียญมีลูกมีโชคลาภจากเด็กให้โชคลูกหลานให้โชคได้วันพุธนะคะ มีเดทด้วย มี1ไม้เท้าอุ้ยมีโชคมีลาภด้วยนะ มีโชคมีลาภจากตัวเลขของคนที่สูญเสียไปแล้วนะคะบัตรประชาชน3ตัวหน้าแล้วก็ลูกหลานให้โชค นะคะ นะ หรือเร็วๆนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับงานอวมงคลอะไรต่างๆนะคะ งานอวมงคลต่างๆเร็วๆนี้หรือตัวเลขของบุคคลที่สูญเสียไปแล้วนะคะชาววันพุธ นะชาววันพุธ นะคะชาววันพุธก็ถือว่าไพ่ดีนะ นะคะมีโชคมีลาภจากเลขบัตรประชาชนของคุณ ลูกหลานให้โชคบุคคลที่สูญเสียไปแล้ว นะคะหรือว่าเลขรถคันเก่า นะ ชาววันพุธนะคะ มาดูวันพฤหัส วันพฤหัสเป็นยังไง โชคลาภของคนวันพฤหัสในวันที่1กุมภาพันธ์2567ชาววันพฤหัสค่ะ วันพฤหัส วันพฤหัสโชคลาภวันที่1กุมภาพันธ์2567ชาววันพฤหัสนะคะวันพฤหัสเป็นยังไงคะ วันพฤหัส ดวงคุณจะเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภไหม วันพฤหัส4เหรียญ Magician The Strength นี่8มาอีกแล้ว เลขเบอร์โทรศัพท์ นะคะ เลขรถ นะคะ นะ เลขเบอร์โทรศัพท์เลขรถคุณให้โชคได้ นะคะ คนวันพฤหัส มีโชคลาภนะ4เหรียญนะคะมีโชคมีลาภเลข เกี่ยวข้องกับทางด้านเบอร์โทรศัพท์เลขรถให้โชคนะชาววันพฤหัสนะคะมาดูวันศุกร์ ชาววันศุกร์ โชคลาภชาววันศุกร์หน่อยค่ะ โชคลาภของชาววันศุกร์เป็นยังไงใครเข้ามาที่หลังเดี๋ยวก็ไปดูย้อนหลังเอานะคะ ชาววันศุกร์เป็นยังไงคะชาววันศุกร์ วันศุกร์ คนวันศุกร์เป็นยังไงดวงโชคลาภ คนวันศุกร์ดวงโชคลาภวันที่1กุมภาพันธ์2567ค่ะ โชคลาภของคนวันศุกร์1กุมภาพันธ์2567โชคลาภคนวันศุกร์เป็นยังไงคะ ราชินีดาบ2เหรียญ 7ไม้เท้า 6ถ้วย 2ถ้วย อันเนี้ยจะได้จากเลขอายุของคู่ครองคนรักให้โชคนะคะ เลขอายุของคู่ครองคนรักให้โชค อายุแฟนให้โชคนะคะ นะคะ ชาววันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะ คู่ครองอายุแฟนให้โชคนะคะ หรือมีโอกาสได้ไปพบเจอเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้ไปพบเจอกับเพื่อนฝูงเพื่อนเก่านะคะ ตัวเลขที่เคยซื้อมันอาจจะกลับมาออก <laughs> นะคะ เพราะว่ามันมี6ถ้วยเนี่ย เลขที่เคยซื้อไปแล้ว อาจจะกลับมาออกนะคะ เลขที่เคยออกไปแล้วอาจจะกลับมาออกนะ วันศุกร์นะ อ่ะ ต่อมาวันสุดท้าย วันเสาร์ คนวันเสาร์ ขอบคุณนะคะ คนที่พิมพ์เข้ามานะคะ หมอเราจะได้รู้ อ่ะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ โชคลาภคนวันเสาร์เป็นยังไงคะ โชคลาภของคนวันเสาร์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 โชคลาภคนวันเสาร์ โชคลาภคนวันเสาร์เป็นอย่างไร โชคลาภคนวันเสาร์ใบแรก เด็กถือดาบ ใบที่สอง 10ถ้วยเลขบ้าน 9ถ้วย 1ถ้วย อุ้ยคนวันเสาร์มีโชคนะเนี่ย เฮ้ย เธอ คนวันเสาร์มีโชคนะคะ มี Ace of Cups มี7เหรียญนะคะ เลขบ้านนะ วันเสาร์นะ เลขบ้านนะคะ เลขหน้าไพ่ก็มี9นะ มี9มี7ไม่แน่นะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่าเลขที่เคยออกไปแล้วนะคะ นะ อย่าลืมนะ เลขบ้านนะคะ วันเสาร์นะ วันเสาร์เลขบ้านได้นะคะ เลขบ้าน วันเสาร์ไพ่สวยมากนะคะ10ถ้วย 10ถ้วยเนี่ยมันคือไพ่แบบว่าไพ่สมความปรารถนานะคะ ไพ่อธิษฐานนะคะ จะสมหวังดั่งใจ หรือว่าคนวันเสาร์รออะไรอยู่ คุณจะได้อย่างนั้น ไพ่ขึ้นดีมากนะคะ ชาววันเสาร์นะ วันที่1นะคะ วันเสาร์วันที่1นะ โชคลาภของคนทั้ง7วัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดว่าเลขเราจะให้ไพ่อะ เราจะให้ไพ่ ช่วยบอกว่า โชคลาภ ตัวเลขโชคลาภที่สามารถที่จะ เสี่ยงโชคได้ในวันที่1กุมภานะ เราจะขอตัวเลขจากไพ่นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะ ขอตัวเลขจากไพ่นะคะ เพื่อให้ เพื่อนๆสมาชิก นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวผู้พยากรณ์เองนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขอตัวเลขนะคะ ในวันที่1กุมภา67นี้ด้วยค่ะครูบาอาจารย์ คาดว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ที่จะ เป็นโชคเป็นลาภให้กับ ทุกๆท่านที่ติดตามช่อง The Star 954 นะคะ ขอตัวเลขด้วยค่ะครูบาอาจารย์ ตัวเลขในวันที่1กุมภา2567ตัวเลขในวันที่1กุมภา2567ตัวเลขในวันที่1กุมภา2567มีอะไร มี8เห็นไหม6เลขที่เคยออกแล้ว อุ้ยขนลุก นะคะ6ถ้วยนี่คือเลขที่เคยออกแล้ว อาจจะกลับมาออกอีก Hermit นะคะ9เลข9นะคะ ใบสุดท้ายอะไร Knight of Cup นะคะ เลขที่ออกแล้วเป็นไปได้นะคะ เพราะว่า6เนี่ยคือหมายความว่าเลขที่เคยออกไปแล้วอาจจะกลับมาออกอีกนะคะ มี8นะคะ มี6นะคะ8 6 5 9นะคะ9มี9 9คือ6อันนี้คือตัวเดียวกันนะ ทุกคนนะคะ ดูไพ่นะ ไพ่ยิปซีนะคะ นี่คือ6นี่คือ9แสดงว่าตัวเดียวกัน เป็นไปได้ที่ เลขอาจจะออกเลขเก่าได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลขเด่นๆก็มี8นะคะ มี8มี6มี9มี5อ่ะนะคะ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยนะ ในวันที่1กุมภาพันธ์2567นะคะ ก็ สตรีมไลฟ์สดนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยมั่งคั่งนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ